พระเมตตาต่อไพร่ฟ้าประชานาถ บำรุงราษฎร์ด้วยทศธรรมนำวิถี ในหลวงเสด็จพร้อมด้วยพระราชินี พิษณุโลกสุพรรณบุรี และเจ้าคุณพระสง่างาม ประกอบพิธีทรงวางศิลาฤกษ์ ปฐมฤกษ์เปิดอาคารศาลสยาม ศาลเยาวชนและครอบครัวทั่วเขตคราม ผดุงความยุติธรรมนำชาติไทย พระครูประกาศสรวุฒิ เจ้าอาวาสวัดทรงเสวย สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในภาพนะคะจะเห็นว่าท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี พระสนมเอกนั้นนะคะ ได้ใส่ใจในรายละเอียด ชุดที่ท่านคุณเจ้าคุณพระนุ่งนั้นนะคะ เป็นผ้าไหมประจำจังหวัดพิษณุโลกค่ะ เป็นผ้าทอดอกปีบนะคะ ลายดอกปีบ ซึ่งได้มีรายละเอียดเล่าให้ฟังแล้วนะคะว่าช่างที่ออกแบบตัดเย็บนั้นนะคะ เป็นห้องเสื้อเพชรนะคะ ได้ออกแบบตามที่ท่านเจ้าคุณพระได้ให้แนวคิดของชุดก็คือ การที่ใช้ผ้าไหมสามส่วนนะคะ มาประกอบกันทำให้เกิด เหมือนการรวมของประชาชนทุกคนทุกเชื้อชาติทุกวรรณะทุกศาสนาที่อยู่ในประเทศไทย และนอกจากนี้นะคะ ที่เป็นเส้นขั้นของผ้านั้นนะคะ สื่อถึงคันนาค่ะ คันนาก็เปรียบเหมือนโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง บริเวณชายกระโปรงนั้นนะคะ เป็นไส้ไก่ค่ะ ไส้ไก่ก็คือเส้นเล็กๆถักทอกันนะคะ เปรียบเหมือนว่าแม้จะเป็นชาวบ้านหรือประชาชนตัวเล็กๆนะคะ หากมีความสามัคคีกัน ถักร้อยนะคะ ความสามัคคีร่วมมือร่วมใจกัน ก็จะทำให้ประเทศชาติเจริญก้าวหน้าสำเร็จได้ค่ะ ออกมาเป็นชุดสวยๆ อย่างที่พวกเราเห็นนะคะ เป็นชุดที่ท่านตามเสด็จ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีที่จังหวัดพิษณุโลกค่ะ งดงามนะคะ สังเกตดอกไม้ประดับที่ผมนะคะ ก็เป็นดอกนนทรีนะคะ แซมด้วย ดอกปีบนะคะ มีความหมายว่าเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดพิษณุโลก และดอกปีบก็คือสัญลักษณ์ของพยาบาลค่ะ นี่เป็นภาพพระสุจนีนะคะ ที่ท่านเจ้าคุณพับก่อนนะคะ เพราะว่าท่านมีฐานันดรเป็นสามัญชนนะคะ ยังไม่ได้เป็นเจ้า เพราะฉะนั้นทรงให้เกียรติสมเด็จพระบรมราชินีเป็นอย่างยิ่งค่ะ ทุกพระองค์มีหน้าที่และทรงหน้าทำหน้าที่ของแต่ละพระองค์ได้อย่างดีนะคะ ท่านเจ้าคุณเป็นพระสนมค่ะ ท่านก็มีความนอบน้อมนะคะ และพยายามทำตัวให้เหมาะสมกับหน้าที่ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนค่ะ บางครั้งนะคะ บางคอมเมนต์ในโซเชียลต่างๆนะคะ ที่พวกเราเห็นนะคะ ขนาดเราไม่ใช่เพราะไม่ใช่ท่านนะคะ เราอ่านไปเราก็ยังรู้สึกจุกแทน รู้สึกว่าบางอย่างเม้นแรงเหลือเกิน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่มีมารก็ไม่มีบารมีนะคะ เป็นการสร้างขันติธรรมให้กับท่านเจ้าคุณ ซึ่งท่านเจ้าคุณนะคะ หากใครได้ศึกษาตามประวัติท่านจริงๆแล้วนะคะ ก็จะทราบว่าท่านเป็นผู้ที่ศึกษาสนใจใฝ่ธรรมะนะคะ เรียนภาษาบาลี สามารถเขียนอ่านภาษาบาลีได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ แล้วก็ที่เป็นภาษาบาลีกันโควิดนั้นนะคะ ท่านเจ้าคุณพระก็ได้เป็นผู้ที่แต่งคำภาษาบาลี ติดข้างขวดเจลแอลกอฮอล์ที่นำมาแจกจ่ายประชาชนที่ไปร่วมงานและก็ทุกภาคส่วนนะคะ ก็เป็นความสามารถของท่านเจ้าคุณค่ะเราทุกคนนะคะ การที่จะมองคนอื่นในแง่ดีนั้นเป็นเรื่องยากค่ะ แต่หากเรามองแล้วก็คิดถึงแต่แง่ดี ก็ทำให้จิตใจเรานั้นดีไปด้วย คนเราต่างจิตต่างใจค่ะ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นย่อมมีบุญภาวาสนาส่ง มีเหตุผลในตัวของทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ ดังนั้นนะคะ หากเราไม่รู้เหตุผลหรือเรายังไม่เข้าใจ การที่จะไปวิพากษ์วิจารณ์ หรือกล่าวร้ายในสิ่งที่ไม่บังควร ผลก็จะตกอยู่กับผู้พูดเองนะคะ ท่านเจ้าคุณ น่ารักเหลือเกิน อดทน เข้มแข็ง ทำความดี ซึ่งก็ขอให้พวกเราคนไทยที่รักท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณี ช่วยเป็นกำลังใจให้ท่านเจ้าคุณด้วยนะคะ ทุกๆครั้งที่ดิฉันมีโอกาสได้ไปรับเสด็จในหลวงพระราชินีและท่านเจ้าคุณพระนะคะ ดิฉันก็มักจะบอกกับท่านเจ้าคุณเสมอว่า ลูกเพจ เอฟ ซี รักท่านเจ้าคุณนะคะ ฝากกำลังใจมาถึงท่านเจ้าคุณ ท่านก็จะยกมือไหว้ขอบคุณและยิ้ม นี่คือกำลังใจดีๆ จากพวกเราที่จะส่งให้ท่านเจ้าคุณพระ ให้ได้รับรู้นะคะว่าพวกเราเข้าใจท่าน และรักท่านเจ้าคุณ เป็นกำลังใจให้ท่านเจ้าคุณพระเสมอตลอดไป ขอเป็นส่วนหนึ่งในการทำงานทำความดี ปิดทองหลังพระ ดังเช่นที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ได้กระทำเป็นตัวอย่าง บางคนบอกว่า ไม่น่าจะตามเสด็จไปเลย น่าจะอยู่เงียบๆ เอ่อ นั่นก็คือเป็นพระวินิจฉัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวแล้วนะคะ ท่านทรงวินิจฉัยมาแล้ว ความจริงคือความจริงค่ะ อะไรที่เป็นจริงก็คือต้องบอกตามความจริงนะคะ ทุกสิ่งอย่าง ความจริงที่ไม่ผิดกฎศีลธรรม ไม่ผิดกฎหมาย ไม่ได้สร้างความเดือดร้อนให้ใคร นั่นคือความจริงค่ะ เพราะฉะนั้น เป็นตัวอย่างนะคะ ถ้าเราเชื่อมั่น เชื่อมั่นในความดี เชื่อมั่นในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ได้เดือดร้อนใคร นั่นก็คือความจริงค่ะ ที่ไม่จำเป็นต้องปิดบังใดๆเลย ความจริงที่เห็น เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนนะคะ ต้องรับให้ได้ค่ะ ว่านี่ค่ะ คือความจริง และช่วยกันส่งกำลังใจให้ท่านเจ้าคุณพระสินีนาฏพิลาสกัลยาณีด้วยนะคะ ขอคุณความดีที่เจ้าคุณพระสินีนาฏได้กระทำ ได้คุ้มครองให้ท่านเจ้าคุณพระปลอดภัย ขอให้มีกำลังกายกำลังใจ ทำความดีเพื่อประชาชนเพื่อประเทศไทยสืบต่อไป เรารักเจ้าคุณพระสินีนาฏ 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 พระสนมเอกในรัชกาลที่สิบแห่งสยามประเทศ